เรียน MBA ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เราดีขึ้นนะครับ จริงครับ แต่ว่าจริงบนพื้นฐานที่ว่าคุณต้องมีความมุ่งมั่นในการที่จะทำให้ชีวิตมันดีขึ้นจริงๆ เช่น สมมุตินะคือต้องบอกว่า MBA นะครับ มันเรียนยังไงก็จบ เอาจริงๆนะครับ ถ้าให้พูดกันแบบตรงๆ แต่ว่าการจบนั้นคือจะจบแบบไหนนะครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญของ MBA นะครับ มันจะมีกรอบนะครับ อยู่ถ้าทำเป็นวิทยานิพนธ์นะครับ มันจะมีกรอบ 8 เรื่องนะครับ ตั้งแต่ไอเดียในการทำธุรกิจนะครับผมเครื่องมือที่ใช้วิเคราะห์สภาวะแวดล้อมธุรกิจนะครับผมหลักการที่เราเอาจะใช้ประเมินในการธุรกิจ แล้วก็มีงบการเงิน มีแผนสำรองนะครับผมแล้วก็ต่างๆนะครับ งานวิจัยต่างๆ ซึ่งบทเหล่านี้นะครับ ถามว่ามันสามารถเอาไปใช้ได้ในทุกเรื่องแต่ตลอด 2 ปีนะครับ เขาจะค่อยๆ ปูพื้นฐานเรานะครับ แล้วก็จะจบปิดท้ายด้วย business plan นะครับก็คือการทำโปรเจกต์ซึ่งถ้าเราทำงานประจำนะครับ ถ้าคุณจะขึ้นไปในระดับที่เงินเดือน 50,000 ขึ้นไปนะครับ ในยุคปัจจุบันที่เป็น multitasking คือเมื่อก่อนการทำแผนหรือโครงงานนะอาจจะต้องแบบเงินเดือนประมาณ 7-8 หมื่นหรือแสน แต่เดี๋ยวนี้พอเป็น multitasking ปุ๊บนะครับ ถ้าคุณทำโปรเจกต์โครงการเองได้นะครับ หน้าที่การงานคุณก็ดีขึ้น เพราะคุณสามารถทำแผนปีนะครับ คุณจะต้องรู้จัก Gantt chart นะครับ ตารางการที่ใช้ควบคุมโปรเจกต์นะครับ ซึ่งถ้าถามว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ ถ้าคุณไปฝึกเองคุณฝึกได้นะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับ กลุ่มยอดพีระมิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ คนที่เป็น gen 2ทายาทธุรกิจ ส่วนใหญ่เขาก็ได้รับการศึกษาแบบเป็นแบบแผนอย่างนี้มา ฉะนั้นถ้าคุณต้องการจะสื่อสารกับเขาให้เข้าใจ หรือคิดว่าจะเป็นคนที่เขาไว้ใจในการจ้างหมายถึงว่า คน gen 2ได้รับมรดกมา เขาอาจจะไม่บริหารเอง แต่เขาอาจจะต้องการคนที่สามารถรายงาน report ตามชาร์ตซึ่งถ้าคุณไม่ได้ทำตามแพลตฟอร์มที่เขาเคยเรียนมา สมมติเขาไปเรียนมาจาก Harvard Business ถูกต้องไหมครับคำถามก็คือว่าเขาได้เรียนแพลตฟอร์มการรับรู้การ report แบบนี้มา แล้วคุณ report ได้ถูกต้อง มันก็เป็นโอกาสในชีวิตคุณ ฉะนั้นการเรียน MBA นะครับ มันเป็นส่วนที่ทำให้ความคิดของคุณในการสื่อสารของคนระดับหัวหน้าคุณ หรือคนที่จะให้โอกาสคุณนะครับ สามารถนะครับ เป็นตัวเลือกแรก ๆ ที่เขาสามารถใช้ในการตัดสินใจที่จะเลือกหรือมอบโอกาสให้กับคุณ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียนะครับ ส่วนจะเลือกเรียนที่ไหนนะครับ ก็แล้วแต่จริตของเราเลยครับ ยังไงก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ สวัสดีครับ